น่าบ่ได้กินซ้ำ
บ่ได้กินซ้ำ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC บ้านสร้างม่วง พี่น้องบุณฑริก พี่น้องจังหวัดอุบลพี่น้อง ไทยและต่างประเทศครับ พามาชมบรรยากาศ
ขายแพงได้ขายถูกก็จะมันเบิด
ตลาด อันนี้เอิ้นตลาดหยังครับแม่นี่
หอม
เกลือมาแถมแน่
แถมหยัง
ตลาดบ้านสร้างม่วง
เจ้าหน่วยหนึงค่ะขนาดจกตัวนี้แถมมันเบิด
เบิ่งตลาดบ้านสร้างม่วง
จ้า
ย่ายขายหยังนะครับนี่พี่
เนี่ยเห็นซะน้อยหนึ่ง
ขายพี่
ขายบ่พี่
ไปนั่ง
ขายถุงมือ
ขายสบู่เพิ่นนี้ อันนี้ก็
เอามาเบิ่งด้านในต่อครับพี่น้อง คนบ่ท่านหลายปานใด ตลาดมีทุกวันไหนครับแม่นี่ ทุกวันจันทร์บ่
วันจันทร์
วันจันทร์
ค่ะวันศุกร์จะเป็นตอนเช้าวันจันทร์เป็นตอนแรกค่ะ
อ๋อ มีวันศุกร์น้ำตอนเช้าครับพี่น้อง มาเลาะเบิงเอารถ ไปขายตลาดคลองถม โอ้ปลายังเป็นๆอยู่เลย ใส่ผู้สาว พ่อผู้สาวแล้วสาวบ้านสังม่วงบ่ โอ้สาวคนผู้งาม เฮียนที่ใส่นี่ บุณฑริก มาเดินกล้องอยู่โอ้มาขายหอดพี่เนาะ
ไปทุกหมองค่ะ
ไปทุกมองครับ
มาเอาอันนี้
ต้องใส่อะไร
บุณฑริกบัวขาว ติดตามอยู่เนาะ
กล่องชื่อหยังคะ
บุณฑริกบัวขาว
บัวขาว
การคลิปก่อนที่ว่ามาบ้านสร้างม่วงเกือบบริกลับบ้าน <laughs> สวัสดีครับ ขายยังนะแม่
ติดตามอยู่ได้
โอ้ขอบคุณครับ อ๋อขาย อ๋อครีมบำรุงผิวเนาะ บรรยากาศ น้ำส้ม ตาขายอยู่ ทุกวันจันทร์บ่ ปกติขายอยู่ไส
ตลาดนัดครับตลาดนัด
โอ้ตั้มตลาดนัดพ่อตาไปกอุดหนุนวันนี้เด้อแก้ว10 บาท10 บาท ลุงทวี น้ำส้มคั้นเนาะ ขอบคุณครับ เลาะน้ำตลาดมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดจักหน่อยครับ เลาะน้ำตลาด แบตสิเบิดแล้วทริปสุดท้ายแล้วครับ มื้อนี้ผมไปทาง ตำบลโศกแสงมา หมกหน่อไม้ของคุณยาย
บ่มีเห็ดมีหยังอยู่บ่
<laughs>
บ่มี
มะลินฟ้าก็มี
อ้าวยูทูบเบอร์มาจากทางไหนเนาะ
บุณฑริกบัวขาวครับ
บุณฑริกบัวขาว ยาหมองยาดม
ยาหมองยาดม
จ้าสมุนไพรพรฟ้า
แกงไก่บ้านจ้า
แกงไก่บ้านก็มี
จ้า
ถุงจะบาทละครับ
ถุงละ20โตมันเบิดละโตไก่น่ะขายดีแห้ง
ถุงละ 20บาท <laughs> อันนี้เอิ้นมาหยังก่อนนี่
เกี่ยวบางเมาจ้า
หมากเมา
อันนี้มุกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ อันนี้
มะเมาจ้า
ขี้ยางบ่ขี้ยาง
ยางพาราจ้ะ
อันนี้ว่าสิว่า
ขี้ยางพารา
อันนี้มะเมา
นี่ครับบรรยากาศตลาดนัด ผู้ใดย่างผ่าน
ที่นี่มีข้าวโพดอบเนยน้ำแข็งใส
ครับ
มะเขือเทศ มะนาวไร้เม็ด
มะเขือเทศ โอ้
พริกป่นข้าวคั่ว
ครับผม
จ้ะ
หวีจะบาทยายนี่
อันนี้40จ้ะ
40 บาท
กล้วยหอมทองชลบุรี
อ๋อกล้วยหอมทองชลบุรี
จะเอาพันธุ์เข้ามานะไม่ใช่เอามาแต่ชน
โอ้
หอม รับประกันความอร่อย
ครับ โอ้ตลาดแบบ ของพื้นบ้านเนาะยายเนาะ
ของคุณบ้าน
โอ้ยายกับปลูกเองบ่พริกนี่ครับ
บ่ซื้อมาเพิ่น
ซื้อมาอีก
ซื้อโคนซื้อเต้น
โอ้
ซื้อโคน
เนาะกำไรเล็กๆน้อยๆไปเนาะ
เออขายเตรียมกันไปอันนี้อันนี้
โซนนี้ ขายของใช้ครับรองเท้า เสื้อผ้า มาฮอดนี้ครับพี่น้อง แบตใกล้สิเบิดเลยเหลือ2 ขีด
อะไร ขายอะไร
แม่ค้ากำลังทอดไก่ ทอดบ่ทันเลยบ่ จักนาทีที่แล้ว
ประมาณ15 นาที
15 นาที บ่ทันสุก อันนี้แบบตัวนี่บ่
แม่นค่ะ
ขายจังไหน
ไม้ละ15จ้า
ขาย15เอาให้ จังไหนดี
ไม่เดียวบอก
สี่เหรอครับ เอาสามใหม่สามใหม่
ค่ะ
15 นาทีเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้ดอก